สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องครับและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านทุกคนทุกท่านเลยครับวันนี้เจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแบบนี้ครับแน่นอนว่าจะต้องมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลครับรวมไปถึงทัศนฟุตบอลที่น่าเลือกมองประจำค่ำคืนวันนี้มาฝากพี่ทุกท่านเป็นประจำแบบนี้ทุกวันครับเดินทางมาถึงโปรแกรมฟุตบอลครับค่ำคืนวันเสาร์ที่บอกว่ากลับมาเข้มข้นอีกแล้วครับประจำวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 นั่นเองครับโหวันนี้หลากหลายลีกจริงครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับบุนเดสลีกาเยอรมนีลาลิกาสเปนหรือว่ากันโชซีเรียอาอิตาลีเองนั่นเองครับและใครนะครับที่อยากได้แนวทางฟุตบอลนะครับเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตรงนี้การอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตรงนี้ครับก็ตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยครับทางเข้าครอบครัวนะทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยแล้วครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับจะมีคู่ไหนที่น่าเลือกมองครับคัดสรรมาให้แล้วกับ3คู่ที่น่าเลือกเชียร์ไปชมกันได้เลยครับ คู่ที่1ครับให้มองไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านไก่เดทองสเปอร์นั่นเองครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าเสมอไหนเสมอกันเลยครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้มองจากภาพรวมและกระแสโดยรวมแล้วให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังของนิวคาสเซิลเองครับก็กระเตื้องขึ้นมาครับ3เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยเก็บชัยชนะไปได้ถึง2เกมเกมในบ้านเองสถิติค่อนข้างน่าสนใจครับ5เกมหลังสุดในถิ่นของนิวคาสเซิลยังไม่เคยพลาดท่าแพ้ให้กับใครเลยครับแต่การที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ก็บอกเลยครับว่าเป็นงานยากของนิวคาสเซิลเหมือนกันครับสเปอร์วันนี้เองครับถึงจะเสียเปรียบครับที่ได้เล่นรับบทเป็นทีมเยือนครับแต่ก็ต้องมองว่าภาพรวมเนี่ยสเปอร์เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านิวคาสเซิลครับวันนี้รับบทเป็นทีมเยือนก็จริงครับแต่ในเรื่องของแรงจูงใจยังมองว่าสเปอร์ดีกว่าครับปัจจุบันสเปอร์อยู่อันดับที่4ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับยังมีสิทธิ์ลุ้นโควต้าฟุตบอลยุโรปครับในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนนี้ครับนัดมองว่าสเปอร์บุกมาครับจะปิดประตูแพ้และมีโอกาสลุ้นเบียดเอาชนะไม่เจ้าก็เจี๊ยให้เลือกมองไปที่สเปอร์ได้เลยครับคู่ที่2ครับเราอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านทีมลุ้นแชมป์ครับอย่างทางด้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนครับทีมท้ายตารางเลยอย่างทางด้านของลูตันทาวน์ครับโจทย์วันนี้ครับแน่นอนก่อนลงเตะครับเขามองว่าทางด้านของแมนซิตี้เหนือกว่าอยู่เยอะพอสมควรเลยครับกับโจทย์ที่ตั้งมาแมนซิตี้ต้องเอาชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อย3เมล็ดครับถึงจะมีเฮเล็กๆสำหรับคู่นี้ครับมองจากภาพรวมและกระแสภายในเองครับวันนี้นัดมองว่าโจทย์ที่ตั้งมาค่อนข้างที่จะสูงจนเกินไปครับให้เลือกมองไปที่ลูตันทาวน์ได้เลยครับฟอร์มของแมนซิตี้เองครับสมกับเป็นทีมลุ้นแชมป์อยู่แล้วครับเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแล้ววันนี้ยังได้เปรียบที่เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยครับในเรื่องของขุมกำลังเอง ก็เหนือกว่าทางด้านของลูตันทาวน์ผู้มาเยือนทุกประการอยู่แล้วครับทางด้านลูตันทาวน์เองผลงานช่วงหลังครับก็ถือว่าสมแล้วครับที่เป็นทีมท้ายตารางผลงานย่ำแย่จริงครับแต่ล่าสุดก็ปลดล็อกครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธมา2-1แต่ในเรื่องของโจทย์วันนี้อย่างที่นัดบอกไปครับโอ้โหมันสูงเสียเหลือเกินครับนัดมองว่าลูตันทาวน์เองเนี่ยสุดท้ายแล้ววันนี้อาจจะต่อกรกับด้านของแมนซิตี้ค่อนข้างที่จะยากลำบากแต่สุดท้ายแล้วครับนัดมองว่าแมนซิตี้วันเนี้ย ด้วยความเหนื่อยล้าครับที่เตะมากับทางด้านของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนี่ยก็เพิ่งพักได้เพียง2วันเท่านั้นเองความฟิตของตัวนักเตะก็ส่งผลอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้นัดมองว่าลูตันทาวน์ครับจะบุกมาแย่ที่สุดครับแพ้ทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยเต็มที่เลยเนี่ยแค่3เม็ดแต่มีโอกาสครับที่จะแพ้ไม่ถึง3เม็ดให้เลือกมองไปที่ลูตันทาวน์ได้เลยครับ คู่ที่3ครับเราอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับสำหรับคู่นี้มันดูแปลกจริงๆครับวันนี้ก่อนลงเตะครับเขามองว่าเบรนท์ฟอร์ดเองในบ้านเหนือกว่าเยอะพอสมควรเลยครับกับโจทย์ที่ตั้งมาครับให้เบรนท์ฟอร์ดต้องเอาชนะด้วยสกอร์ห่างอย่างน้อย2เมล็ดครับซึ่งนัดมองว่าวันนี้เป็นโจทย์ที่สูงจนเกินไปจริงๆครับให้เลือกมองไปที่เชฟฟิลด์ได้เลยครับก็ต้องเรียนกันตามตรงครับว่าผลงานเนี่ยไม่ได้ดูดีอะไรกว่ากันเยอะสักเท่าไหร่เลยครับเบรนท์ฟอร์ดเอง3เกมหลังสุดอาจจะไม่แพ้เลยครับแต่ก็เป็นการเก็บผลเสมอครับมา3เกมติดวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงครับแต่สถิติในบ้านเองก็ดูไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นครับก็ดูแล้วในบ้าน3เกมหลังสุดก็ทำได้เพียงเสมอเท่านั้นเองครับส่วนหน้าผู้มาเยือนอย่างเชฟฟิลด์ครับผลงานก็ลุ่มๆดอนๆครับ5เกมหลังไม่ชนะเลยครับแพ้2เสมอ3ครับแล้วนี้ยังเสียเปรียบที่เล่นในบททีมเยือนด้วยครับแต่อย่างที่นัดบอกไปครับโอ้โห2ทีมนี้ผลงานไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะขนาดนั้นนะครับแต่โจทย์ที่ตั้งมาวันนี้สูงเสียเหลือเกินครับวันนี้ครับนัดมองว่าทางด้านของเชฟฟิลด์ครับบุกมาเนี่ยแย่ที่สุดครับจะแพ้ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดไม่เกิน1เมล็ดและมีโอกาสยันเสมอด้วยถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกมองไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เลยครับและนี่คือ3ตัวครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้นัดด้วยและใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องตรงนี้ครับก็ตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยครับทางเข้าหมู่บ้านทิ้งไว้ให้ใต้รูปโปรไฟล์เรียบร้อยเลยครับสำหรับวันนี้ขอให้พี่ท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับวันนี้เดี๋ยวนัทเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ